สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับอยู่กับผจญภัยบ้านนอกวันนี้เรามาตีมิ้มมีแค่รังเดียวทุกคนที่เจอนะครับเพราะว่าวันนี้ ฝนตกบ่อย แต่ผมก็หาเวลาออกมาได้นะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอยู่เป็น กอไผ่ติดป่านะครับป่าใหญ่นะครับมีอยู่รังหนึ่งเห็นแค่รังเดียวนะครับณตอนนี้นะครับอยู่นู่น นะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่า รังเขาแก่หรือเปล่า เพราะว่าอยู่นานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาไก่แป๊บนึง เช็คกันครับ ว่ารังเขาแก่หรือเปล่า แก่แล้วมีหัวน้ำหวานหรือเปล่า เอาครับแย่นะครับ โอ้ยหัวรังแล้วทุกคน โอ้ยพี่นุ้ย หัวรังครับ ไม่มีที่เกาะว่ะนะต้องปีนขึ้นไปทุกคน ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ ตัวจะบังกล้องหน่อย
โอ้ไม้
โอ้โหใกล้ฟักตัวแล้ว ใกล้จะไปแล้วทุกคน มีมดแรงด้วย โอ้โหเรียบร้อย
ทำไม
เขี่ยมาไม่มีหัวน้ำหวานเลย
ฮะ
โอ้โหเฟลครับทุกคน
ว่าแล้วทำไมเขาหนี คนก่อน
ไม่ก็ถึงไม่เอา โอ้โห สรุปคือเราต้องปล่อยครับ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาฟักตัวครับโอเคทุกคนตอนนี้ ผมเจออีกรังหนึ่งครับอยู่ตรงนี้เดินมาจอดรถไว้นู่นเดินมาจะว่าจะไปกอไผ่กอนี้นะครับ แต่ว่ามองเข้าไปเจออีกรังหนึ่งเฉยเลยทุกคนรังโคตรใหญ่อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะแต่รังนู้นอ่ะเตรียมรังนู้นคือเห็นไว้ก่อนแล้วแต่พอไปดูนั้นร้างก่อนนะครับมันจะร้างแล้วหัวน้ำหวานไม่มี รังนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันโอ้รังใหญ่มาก หัวน้ำหวานใหญ่บึ้มเลย โอ้โหเลื่อน โอ้ ไอแดดครับคุณ เอาดับเฉย ไหนครับ
เสียดายไม่มีไม้เซลฟี่ปะ
เนาะ
ยื่นเข้าไป
โอ้โห
วูรังใหม่ด้วย
น้องใหม่
เจ็ด
เฮดโล ใหญ่บึ้ม
เพิ่งบอกจะกินน้ำหวานกูมึงต้องลำบากก่อน <laughs> อื
โอ้โห
อ ไปแล้ว งานไปเลยเธอ
อ่ะ โอ้นี่ครับทุกคน โอ้
อืม
สุดยอด
เดี๋ยวนะออกไปก่อน อ๋อ ว้าว หลังใหญ่โคตร
โคตรใหญ่เลย
หลังใหม่ด้วยเนี่ย
เออ กูถอดได้แค่ชุดเดียวเอง
เฮ้ย จามเลย จามควัน ยังใหญ่
โอ้โหสุดยอดครับทุกคน คุณนุ้ยบินมาหาหน้า
อืม
ดูครับ หมูนุ่มหวาน จัดเต็มจัดเต็ม โอ้โห โอเคครับ นี่ครับผลงานวันนี้ โอ้โหนี่รังแรกนะเนี่ย
ฝนลินแล้วด้วยเนี่ย
ฝนนินแล้วเดี๋ยวเราจะเขย่าเลยนะครับ
ว้าว
ยอด
ฟูพึ่งเต็มเลย
ก็ใช้เป็นไม้ปัดเอาครับ โอ้โห ยอด อุ้ยน้ำหวานแตกนิดนึงนัด
อ่ะ
ดู
อืม ตอนเขย่าแรงๆเมื่อกี้เลย
ใช้ไปเกี่ยว โอ้เจอแล้วทุกคนรังอวบเบ้อเลย ดู รังโคตรอวบเลย เอาควันไปหาเฉย
เอาไปจี้อีกนะ ว้าว
ยอด ม่วนเสยม่วนเสย โอ้ฟุกขนาดนะ
แต่ว่าหลัง
โอ้
เนี่ยถ่ายหลังให้เขาดูก่อน
พี่แกบอกว่าอยู่ใดนะห้างเลย
เชโด
โคตรเจ๋วอ่ะ
อืม โอ้เมาควัน เมาควัน ขณะนี้เรามาดู ลิงป่านะครับ ลิงป่า <laughs> ลิงป่า ทำไม อุ้ย <laughs> มีแต่ไม้แก่เด้อระวังเด้อ ไม่มีอะไรหนุนนั่นเนี่ย มีแต่พญาปวกนี่หนุน
โอ้โหน้ำหวาน
<laughs> ฮะ เรายังไม่น้ำหวานอะ น้ำฝนกระเด็นใส่หน้า กูรังใหญ่มากเลย มือสั่นย่อนตบยุงด้วยนี่ อุ้ย โอ้โห ระวังระวัง
โอ้โห ยอดครับ
ฮะ
ยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม ไม่ได้ถ้ามีกล้องสองอันเนาะ ให้ไปถ่ายข้างบนนู้นด้วย แล้วก็ถ่ายข้างล่างด้วย จะดูคู่ใหญ่ อืม ยังไง
ถึงไกลแล้วเด้อ ไม่ถึงดีป่าวะ นี่ก่อน
มันหักอะต้องตัดตรงหานั่นอะ
ลองคายอยู่
สวย ได้แล้ว ได้แล้ว เย่เอายัง ทำไมไม่เอาอันนั้นแงบอ่ะ
ดูดิอ่ะ
เดี๋ยวนะตัดก่อน ปุย ได้แล้วทุกคน
หล่นมันยังวะงานตะกิ่ง
อู้ยังใหญ่เลย
น่าจะหล่นไปแล้วนะ
หืม นี่ครับผึ้งธรรมชาติ
ผมพึ่งธรรมชาติ
โอ้รังใหม่ด้วยอ่ะเจอรังวันนี้แจ็คพอตเจอรังใหม่สองอันเลย
ไม่ดีครับ อ้าวชิบหายแล้ว
ทำไม
ไปหาไก่ตะกิ่งเนี่ย
อะไรหาย
ไก่ตะกิ่ง
อืม
หล่นอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละทุกคน เนี่ย
อืม
โอเคครับทุกคนสองลัง ผมวางปิดตา สนอมสนอมทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเลย โบจะได้ง่ายโคตรง่ายเลยคน
อืม
โอ้โหดู แม่แจ๋ว
<laughs>
<laughs> โอเคครับทุกคนไป
โคตรทุลักทุเลฝนกระลินแรงเลย
มันดินแรงฮะไปเดินไปถึงนู่นก็เข้าไปดู เฮ้ย
<laughs>
ไป
โอเค